ไม่มีเครดิตเลยใช้เงินดาวน์เพียง
ใช่
5,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า
5,000
พนักงานรับเงินสดใช้เงินออกรถ 5,000 บาทวันนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีพี่ยุ้ยด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะมาส่งมอบนะคะ เจ้าตัวนิสสันมาร์ชคันนี้เลยนะคะ ต้องมาคุยกับพี่ยุ้ยนิดนึงนะคะ วันนี้เนี่ยมาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยเนาะเพราะอะไรถึงตัดสินใจว่าแบบเฮ้ยเราจะมาซื้อรถที่นี่
ใช่
จะมาดูรถที่นี่
ก็ตามดูในรีวิวค่ะตามมานานแล้วแล้วก็ดูมาเรื่อยๆก็ดูแต่ละคนที่เขามาออกดูเอกสารไม่ยุ่งยากดูแล้วดูเออเขาร้านนี้ช่วยเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
ดันทุกเคส
ใช่ <chuckles> ดันเคส
<laughs> ค่ะ ทางเราเนี่ยมีดูแลรับประกันเนาะ
ค่ะ
ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ไปเลย เข้าศูนย์ไปเลยนิสสันเนี่ย2 ปี 20,000 โลเพจเราเนี่ยมีการรับประกันตัวรถ รับประกันโครงสร้าง แล้วก็เห็นเรื่องเอกสาร ก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องมาซื้อที่นี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะจะถามนิดนึงค่ะ เรื่องการยื่นเอกสารเนี่ยของพี่สตรีเนี่ยของพี่ยุ้ยเนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ทำรับเหมาทั่วไป
ค่ะ
ทำพนักงานบริษัทอย่างเงี้ยรับจ็อบกับบริษัท
ก็คือเป็นรูปแบบพนักงานที่เป็นรับเงินเดือนเป็นเงินสด
ใช่ค่ะ ใช่รับเงินสดค่ะ
มีเครดิตอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเครดิตเลย
ใช่
วันนี้เนี่ยมารับรถกันแล้วต้องถามนิดนึงว่าใช้เงินดาวน์เยอะไหมดาวน์เท่าไหร่
ดาวน์5,000ค่ะ
ใช้เงินดาวน์เพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า
5,000 ค่ะ
พนักงานรับเงินสดใช้เงินออกรถ 5,000 บาทวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ลูกค้าไม่มีเครดิต อาจจะมีดาวน์นิดหน่อยคุยกันได้เนาะอย่างที่บอกก็คือเราก็ช่วยดูเคสช่วยดันให้ทุกเคสอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ดันดันจริงๆค่ะ
โอเค แล้ววันที่มายื่นมาจับมาจองมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ฟรีเลยเนาะ
ไม่มีฟรีทุกอย่างเลยค่ะปรึกษาฟรี
ฟรีจองฟรีจัดปรึกษาฟรีด้วยโอ้โห
ใช่ใช่ปรึกษาฟรี
น่ารักมากนะคะ
มีปัญหาอะไรโทรปรึกษาได้ตลอดเลย
โทรหาตลอดได้เลย
ใช่ค่ะข้องใจอะไรคือติดต่อได้ทุกเวลาใช่
โอเค ชี้แจงข้อมูลชัดเจนเนาะแล้ววันนี้เนี่ยส่งมอบรถสัญญาเนี่ยระบุให้ชัดเจนเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยทางโชว์รูมของเรานะคะ รับประกันตัวรถนะคะ แล้วก็ดันทุกเคสจริงๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายนี้เนี่ยขอเบอร์พี่ยุ้ยไว้นิดนึงเผื่อทางบ้านเนี่ยเขาเป็นพนักงานรับสดเหมือนกันเขาบอกเฮ้ยทำอาชีพเดียวกันเลย
ค่ะ
อยากรู้ว่าต้องเตรียมเอกสารวุ่นวายไหมขอเบอร์พี่ยุ้ยไปเลยให้ทางบ้านเนี่ยเขาโทรหาพี่ยุ้ยได้โดยตรงเลยเนาะโอเคจ้าขอเบอร์เลยจ้ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ 080-947-2105 ค่ะโทรได้ค่ะโทรถามได้เลย
จ้า ปรึกษาได้เลยเนาะว่า
ได้ปรึกษาได้ได้จริงๆค่ะ
ออกวุ่นวายไหมเอกสารยุ่งยากหรือเปล่าต้องเตรียมตัวยังไงก็โทรสอบถามพี่ยุ้ยได้โดยตรงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ได้ค่ะถามได้เลยค่ะ
โอเค สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆนะคะ ที่ไว้ใจให้โชว์รูมเราได้ดูแลเนาะแล้วก็ใช้ดีบอกต่อเยอะพี่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ